เบียร์
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราจะมาสอนโหลดนี่กันนะครับ
เบียร์อื่นนะครับมันเป็นฟองเบียร์มันเกิดขึ้นจาก
แอป ลงมอด FreeFire นะครับ ไม่สามารถโหลดใน Play Store ได้ แต่โหลดใน Google ได้นะครับ
และถ้าเบียร์นั้นมีคุณภาพสูงนะครับก็ดูจากฟองเบียร์นี่แหละถ้ายิ่ง
นี่ครับ TOOLSKIN
หมายความว่า
นะครับ กดเข้าไป
เบียร์นอก แล้วถ้าเบียร์เนี่ยมันมี
กดนั้นแรกนะครับ
ความรู้ไปอีกนะฮะมันยังจะสามารถบอกได้ด้วยนะว่าแก้วที่ได้กินอยู่นั้นล้างแล้วสะอาดหรือไม่ คือมันจะมีฟองเบียร์
กดอันนี้ไป
ที่
จะมี EP ที่2ครับ
เบียร์ที่
เพราะอันนี้ผมไม่สามารถเอาเข้า FreeFire ได้ เพราะผมก็หาวิธีอยู่
ซึ่ง
ผมจะใช้อีกแบบหนึ่งในการเข้า FreeFire แล้วให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ก็เลยได้ว่า
ผมจะไปทำตอนสำคัญนะครับ
รอเซลนะฮะ ซึ่งการเกิดภาพนี้ฮะมันก็จะเกิดขึ้นได้กับแก้วที่สะอาดเท่านั้นคุณภาพนะครับบอกเองครับ
โอเค นี่ครับ มันจะมีเวลาเหลืออยู่
แล้วไอ้การที่
ให้มันเหลือ0นะครับ แล้วมันทำให้ดาวน์โหลด ต้องกด2ครั้งนะครับ
ฟองเบียร์นี่มันก็มีดี
กดเข้าตรงลิงก์สีฟ้าตรงนี้ครับ
คือผมรู้ว่าแก้วนี้มันสะอาดไม่สะอาด
กดเข้า
เบียร์แล้วที่ขวดแก้วนั้น
ติดตั้ง
ว่าเป็นราคาแก้วเบียร์ก็แล้วกัน พอพูดถึงฟองเบียร์แล้วเนี่ยแอคชั่นเวลาคนที่มีหนวดนะเขากินเบียร์เนี่ยเบียร์ก็จะติดตามหนวดของเขาใช่ไหมฮะ
เปิดนะครับ
ที่แท้จริงนะกรรมพันธุ์ของฝรั่งหนวดมันจะลุงลังมากคนไทยเลยกิน
ถ้าแบบผมนะครับให้กดข้างบน
มันก็ไอ้โกนหนวดเนี่ยมันจะได้กินเบียร์เยอะกว่านี้อีกนะคิดดูว่าแต่ละ
ต้องมาทำใหม่อีกแล้ว
คำพูด
โอเคครับ เราไม่อนุญาตให้
เล่นเท่านั้นนะ
ติดตั้งแบบนั้นนะครับกดเข้า
เขาก็มี
YouTube นะครับ
มันมีถึงขนาดว่าเขาเอาเรื่องนี้ไปทำการวิจัยเลยนะในหัวข้อว่าคุณจะสูญเสียเบียร์จากการที่เบียร์ติดหนวดไปเท่าไหร่ในแต่ละปีโดยผู้ที่สงสัยเรื่องนี้นะครับก็คือเบียร์ยี่ห้อกินเนสซึ่งก็มีการจ้างนักวิจัยมาทำสถิติเลยแหละว่าปีหนึ่งเนี่ยเบียร์ที่เขาผลิตมาต้องติดหรือว่า
รอก่อน ยกเลิก สอนลงมอด FreeFire นะครับ
คือเบียร์กินเนสก็เป็นเบียร์สัญชาติไอร์แลนด์
เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา
หลังจากทำวิจัยนะครับเขาก็ได้พบว่า
เลื่อนลงมา
เบียร์ที่ต้อง
หาต่อไป หาต่อไป
6,000 กว่าลิตรเลย
ถ้าไม่เจอนะครับ โอเค
ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ6,700,000 บาทไทยนะครับ
นี่ครับ ก็เขียนไปครับ แจกมอดแอปวอล FreeFire ครับ หรือกด แจกมอดไม่โดนแบนครับ
มาใกล้เราอะ
อาจจะโดนแบนก็ได้
เบียร์ที่หนวดเนี่ยมาเพาะเป็นยีสต์ทำ
เขาบอกว่าทำไม่ได้ เพราะเขาไม่ทำไง นะครับ เราจะเห็นลิงก์ตรงนี้เลย กดเข้าไป
มันมีเชื้อราที่โอเรกอนสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้มีคนทำระบุคนหนึ่งที่เขาได้ค้นพบวิธีการทำเบียร์สุดแปลกแล้วก็มีคุณภาพของการหมู่ของเขามาทดลองหมักเบียร์แล้วเขาพบ
ก็ทำไงวะ
ว่ามันเจ๋งมากพอพบดังนี้นะครับเขาก็เลยเริ่มสะสมยีสต์ตามหนวดของตัวเองซึ่งเขาเหลือกันใช้ก็คือสร้าง
ครับ เดี๋ยวผมจะตัด
ถึงแม้ว่ามัน
ตอนที่ดาวน์โหลดนะครับผม
สิ่งที่
โอเคครับ เมื่อคืนดาวน์โหลดในนี่เสร็จนะครับ
นะมันก็ทิ้ง
เขียนตามแอปไปเลย โอเค
บ้าน
กดเข้าแอป
เลยแล้ว
อนุญาตให้หมดเลยครับ
เน่าแล้วก็ตามสไตล์ของ
ให้กดตัวข้างบนนี่ครับ
โลกเนี่ยแกก็กลับมาพอกลับมาปุ๊บแกก็เห็นโจ๊กบูด
นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกด3ขีดตรงนี้อีก แล้วเราจะพาทัวร์ก่อนนะครับ โอเค ตรงนั้นแรกไปพาทัวร์กัน โฆษณาครับจะขึ้นแรงหนา ครับก็จะประมาณนี้ครับ เท่าที่เห็นนะครับ สามารถเราใช้ได้จริงครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าใช้ได้ไหม โอเค เคยที รถมันแค่อันเดียวนะครับ แต่ผมทำไม่เป็นนะ ถ้าผมทำเป็นเมื่อไหร่ผมจะมาสอน อาจจะปีหน้าก็ได้ โอเค ร่ม จะมี4 skin นะครับ ใน skin นักแข่ง FreeFire กดเป้ เป้มี2แบบ กระต่ายจงน่ารัก กับ ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้บอกว่าหนาวมากแล้ว มัวปนเลยตอนนี้เนี่ย ครับ ลูกซองอีโวก็มีนะครับ โอ้โห ลูกซองมันมีแต่ลงได้ทีละอย่าง โอเค สอนลงไอวอลกันเลย กดตรงสีเขียวครับ กดไอวอลตรงที่เราชอบ แล้วกดสีเขียว ครับ กดเข้าไป กดตรงสีเขียวตรงนี้ครับ แล้วก็รอ ครับ ถ้าผมพูดอะไรพูดคนไหนเข้าใจกว่า ผมคลิปอื่นไม่พูดนะครับ บางครั้งก็พูดครับ แต่เขาไม่สอนโหลดกันนะ ผมจะมาสอนโหลดกัน โอเคนะครับ อันนี้กดเข้าไปอีกรอบ กดตรงนี้ เอาให้100เอาใหม่นะ จะมี EP 2แต่ผมทำอีกแบบ ผมจะลงพร้อมกันนะครับ กดตรงนี้ไปเลยครับ กดให้เร็ว อย่าให้มันถึง1ก่อนนะครับ โอเค กดทำอีกรอบ ให้มันสี ต้องทับ2รอบครับแบบเนี้ย โอเค ได้แล้ว โอเคครับ EP 2ผมจะใช้แบบนี้นะครับ เนี่ย EP 2ผมใช้อันนี้นะครับ บันทึกหน้าจอครับ เพราะผมสามารถเข้าไปได้ แต่นี้ผมสามารถเข้าไปได้นะครับ โอเค บาย